สังหารหนุ่มตระกูลสุริยะ สามีนางงามเมืองเชียงใหม่ สองมือปืนขับรถตามประกบขณะกลับจากตลาด สาดกระสุนเต็มแผ่นหลัง รถล้มโครมใหญ่ตายอนาถหน้าเรือนหอ ตำรวจแคลงใจ ไอ้หนุ่มโชคดีแต่ดันเคราะห์ร้าย ตั้งประเด็นการพนัน ชู้สาว สร้างกำแพงเงินตรากั้นความรักของบ่าวสาว ในเรื่องความรักของหนุ่มสาวที่เขาและเธอต่างก็ไม่สมหวัง เพราะถูกขวางกั้นด้วยกำแพงประเพณี ซึ่งเรื่องจริง เหตุการณ์เช่นว่านี้ มันมีมากไม่น้อยเลยในสังคมปัจจุบัน แต่เนื้อหาของข่าวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ มันไม่ได้เป็นเช่นกำแพงประเพณี ที่มากางกั้นความรักของหนุ่มผู้โชคดี มีเมียเป็นถึงนางงามอำเภอสันกำแพง และรองนางงามอันดับหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เพราะเขาและเธอได้มีโอกาสมาอยู่กินด้วยกันแล้ว แต่ทำไมต้องกล่าวว่า เขาเป็นหนุ่มผู้โชคดีแต่เคราะห์ร้าย จะว่าไม่เคราะห์ร้ายได้ยังไง เพราะเมื่อเขาได้นางงามมาครอบครองได้ไม่นาน มัจจุราชก็มาพรากเขาจากไปเสียแล้ว เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร และลงเอยในรูปแบบไหน เรามาติดตามกันที่นี่ ตามธรรมดาของสาวสวย แถมมีตำแหน่งนางงามพ่วงท้ายอย่างเธอ จะมีสามีระดับมหาเศรษฐีย่อมไม่ใช่เรื่องยาก แต่เมื่อเธอต้องตกร่องปล่องชิ้นกับหนุ่มคนนี้ ใครคนหนึ่งก็ถึงกับบ่น ไปเอาทำไมกับคนไม่มีอะไรอย่างนี้ ตำแหน่งเมียพ่อเลี้ยงหรือเสี่ยโรงสีนั้นสบายมาก และเรื่องราวของหนุ่มผู้โชคดี ที่ใช้ความสามารถคว้านางงามมาครอง จนทำให้หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่อีกหลายร้อยคน ต้องพลอยอิจฉาตาร้อนผู้ชายคนนี้ จนกลายเป็นความเคราะห์ร้าย ถึงกับจบชีวิตลงในก่อนวัยยังไม่ถึงเวลาอันสมควรในครั้งนี้ ได้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะที่ร้อยตำรวจตรีมนเทียน เสือน่วม กำลังทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวร อยู่บนสถานีตำรวจภูธรอำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้รับแจ้งเหตุร้ายทางโทรศัพท์ว่า มีเหตุคนถูกคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงตาย อยู่ที่หน้าบ้านเลขที่ สิบสองทับหก หมู่ที่ เจ็ด ตำบลสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ และขณะนี้ ศพยังอยู่ในที่เกิดเหตุ ขอให้รีบเดินทางไปทำการสอบสวนด่วนด้วย เมื่อร้อยตำรวจตรีมนเทียน นายร้อยเวรได้รับแจ้งเหตุร้ายดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามลำดับชั้น แล้วจึงรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วย พันตำรวจโททชนพรหม ชวนิติ สารวัตรใหญ่ พันตำรวจตรีสุนทร ศรีเทพ สารวัตรสอบสวน พันตำรวจตรีวิจิตร วังระบอบ สารวัตรปราบปราม และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจอีกจำนวนหนึ่ง และนายมานิต ใหม่จันแดง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสันกำแพง ในที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นซอยแยกจากถนนสายใหญ่เข้าไปประมาณร้อยเมตรเศษ ขณะนั้นได้มีบรรดาชาวบ้านในละแวกนั้น มายืนมุงดูศพคนตายกันอย่างแน่นหนา รวมไปถึงบรรดาญาติของผู้ตาย ต่างก็มายืนมุงดูศพ ด้วยอาการโศกเศร้าและเสียใจ จากสภาพศพที่เจ้าหน้าที่พบปรากฏว่าศพของชายผู้เคราะห์ร้ายถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองเข้ากลางแผ่นหลัง มีบาดแผลที่เกิดจากรอยกระสุนปืนพรุน เลือดนองไหลโกรกพื้นถนน มีรถจักรยานยนต์ล้มทับศพอยู่โดยมีเครื่องอาหารที่จะใช้ทำและรับประทานในตอนเช้าตกอยู่เรี่ยราดพื้นจากการสอบถามบรรดาญาติของผู้ตาย โดยเฉพาะภรรยาของผู้ตายคือ นางวิไลลักษณ์อายุ สิบแปด ปี ซึ่งมีตำแหน่งเป็นอดีตนางงามสันกำแพงและอดีตรองนางงามอันดับหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ และได้รับตำแหน่งนางงามผิวเนียนอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ใกล้ศพ เมื่อเจ้าหน้าที่ได้สอบถามดู จึงได้ทราบว่า ผู้ตายชื่อนายธีรพลสุริยะอายุ สามสิบเอ็ด ปีมีบ้านพักอยู่บ้านเลขที่ สิบสองทับหก หมู่ เจ็ด ซึ่งเป็นบ้านพักที่กำลังสร้างเป็นเรือนหอที่ผู้ตายนอนอยู่หน้าบ้านนั่นเอง หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการชันสูตรพลิกศพนายธีรพลเรียบร้อยแล้วจึงได้เชิญบรรดาญาติผู้ตาย และนางวิไลลักษณ์ ซึ่งขณะเกิดเหตุกำลังอยู่ภายในบริเวณหน้าบ้านพอดีไปสอบสวนยังสถานีตำรวจอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ผลของการสอบสวนในเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเวลาต่อมาได้ความว่าก่อนเกิดเหตุสามีของนางวิไลลักษณ์ถูกคนร้ายตามมายิงตายนั้นในตอนเช้าหลังตื่นนอนได้ขับรถจักรยานยนต์ออกไปตลาดในเมืองสันกำแพงเพื่อหาซื้อกับข้าวมารับประทานในตอนเช้า และขณะนั้น นางวิไลลักษณ์ก็เตรียมเข้าครัวเพื่อจัดการหุงอาหารไว้คอยท่าและขณะที่กำลังเดินออกมาภายนอกบ้านนั้นเอง พลันก็ต้องสะดุ้งตกใจ เมื่อได้ยินเสียงปืนดังขึ้นที่หน้าบ้านหนึ่งนัด พร้อมกับได้ยินเสียงเหมือนรถจักรยานยนต์ล้มลงเสียงดังมากด้วยความแปลกใจจึงได้รีบวิ่งออกมาดูแต่เธอก็ต้องตกใจอย่างสุดขีดเพราะภาพที่ปรากฏต่อสายตาเธอนั้นร่างของสามีของเธอล้มนอนอยู่เลือดไหลนองพื้นแดงฉานโดยมีรถจักรยานยนต์ล้มทับอยู่ด้วยและเมื่อเหลือบตามองไปที่ถนนเกือบจะถึงปากซอย จึงมองเห็นชายคนร้ายสองคนกำลังขับรถจักรยานยนต์มุ่งหน้าออกสู่ถนนใหญ่ด้วยความรวดเร็วดังนั้นจึงได้รีบร้องตะโกนเรียกคนภายในบ้านให้ออกมาดูก็ปรากฏว่านายธีรพลสามีนั้นได้ขาดใจตายไปเสียแล้วจึงได้รีบแจ้งให้ตำรวจได้ทราบดังกล่าว หลังจากที่ข่าวการฆ่าอย่างเหี้ยมโหดสามีของนางงามสันกำแพงได้แพร่กระจายออกไปอย่างกว้างขวางในเขตเมืองสันกำแพงและเขตใกล้เคียง เมื่อมีหลายคนได้รู้ข่าวต่างก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์โหดร้ายเช่นนี้เกิดขึ้นในเมืองอันแสนสงบเงียบเมืองนี้เลย เพราะเมืองสันกำแพงนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังมีการพัฒนาความเจริญเพื่อหวังคอยต้อนรับบรรดานักท่องเที่ยว ที่ทุกวันต่างก็ทยอยกันเข้ามาเที่ยวอย่างมากมายและเมื่อเกิดเรื่องฆ่ากันขึ้น อาจทำให้เกิดความหวั่นเกรงได้ดังนั้นจึงได้มีบุคคลหลายกลุ่มต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงคดีดังกล่าวกันอย่างกว้างขวาง ในรูปการที่ต่างคนต่างคิดไปเพราะในรอบปีที่ผ่านมา คดีอุกฉกรรจ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอสันกำแพงมีแต่ลดไม่เคยเพิ่ม และเมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นในหมู่ประชาชนเช่นนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ย่อท้อ ต่างแยกย้ายกันออกสืบหามือปืนรายนี้อย่างไม่ลดละ และคาดว่าจะต้องได้ตัวอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องชนวน อันจะเป็นสาเหตุการถูกคนร้ายยิงตายของนายธีรพล สามีนางงามอเลอโฉม แห่งอำเภอสันกำแพงและอำเภอเมืองเชียงใหม่ในครั้งนี้ ว่าจะมาจากเรื่องใดนั้น การสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการต่อไปอย่างไม่ลดละ และจากการสืบสวนที่ได้มานั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งประเด็นการถูกสังหารของนายธีรพลไว้ด้วยกันสองประเด็นคือ ประเด็นแรกนั้นคือ เรื่องการเล่นพนัน เพราะนายธีรพลในระยะหลังก่อนพบจุดจบนั้น ได้กลายเป็นนักเล่นพนันตัวยงคนหนึ่ง ในการเล่นพนันแต่ละครั้งจะมีการเล่นได้เสียกันทีละมากๆด้วย เพราะนายธีรพลเป็นคนใจถึง กล้าได้กล้าเสีย กระทั่งต่อมาปรากฏว่า นายธีรพลได้มีเรื่องขัดใจกับเสี่ยใหญ่รายหนึ่งอย่างรุนแรง เนื่องมาจากเรื่องการเล่นพนันในเมืองเชียงใหม่ และต่อมาไม่นาน นายธีรพลก็ถูกมือปืนตามมายิงตายคาบ้านพักดังกล่าว ส่วนประเด็นที่สองนั้น เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากนายธีรพลมีนิสัยออกจะเป็นคนเจ้าชู้อยู่ไม่น้อย ก่อนที่จะมาได้นางวิไลลักษณ์เป็นภรรยา แต่ถึงแม้ว่านายธีรพลจะมีนิสัยติดความเจ้าชู้ก็ตาม แต่ในเรื่องนิสัยส่วนตัวแล้ว นายธีรพลเป็นคนนิสัยดี มีมารยาทเรียบร้อย ซึ่งเรื่องนี้บรรดาญาติๆและคนใกล้ชิดนายธีรพลต่างก็รู้ดี สำหรับตัวนายธีรพลเองนั้น ทั้งก่อนหน้าและภายหลังที่ได้นางวิไลลักษณ์นางงามผู้เลอโฉมมาครอบครอง นายธีรพลต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะครองตัวและครองใจของนางงาม เพราะระยะหลังที่นางวิไลลักษณ์ได้คว้าตำแหน่งนางงามสันกำแพงมาครอง และก็มีบุคคลหลายระดับ ซึ่งรวมไปถึงบรรดาบิดามารดา และญาติพี่น้องของนางวิไลลักษณ์ต้องการส่งเสริมนางวิไลลักษณ์ให้มีความเป็นอยู่ดียิ่งขึ้นกว่าเก่า และต่อมาเมื่อนางวิไลลักษณ์ได้คว้าตำแหน่งรองนางงามเชียงใหม่อันดับหนึ่งมาครองด้วยอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วทำให้ชื่อเสียงของนางวิไลลักษณ์ยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้นไปอีก จึงทำให้บรรดาญาติๆของนางวิไลลักษณ์เกียดกันความรักของนายธีรพลเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว โดยต้องการจะให้นางวิไลลักษณ์ได้แต่งงานกับคนดีและร่ำรวยมากกว่านายธีรพล ซึ่งทางญาติของนางวิไลลักษณ์บางคนถึงกับพูดว่า จะไปเอาทำไมกับคนไม่มีอะไรเลยอย่างนี้ ตำแหน่งเมียพ่อเลี้ยงหรือเมียเสี่ยโรงสีสบายมาก แต่ต่อมาด้วยความพยายามมันเกิดจากความรัก และความเข้าใจของคนทั้งสอง อันหมายถึงนายธีรพลและนางวิไลลักษณ์ ซึ่งต่อมาปรากฏว่าคนทั้งคู่ก็ได้หนีมาครองรักอยู่ด้วยกันที่บ้านของนายธีรพล ซึ่งระยะหลังได้พยายามสร้างหลักฐาน เก็บเงินเก็บทองไว้เพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ เอาไว้เป็นเรือนหอกับเมียรักนางงาม แต่ก็ยังไม่ทันสร้างให้เสร็จสมบูรณ์ นายธีรพล ก็ได้ถูกมือปืนตามมายิงตายเสียก่อน ในระยะหลังที่นายธีรพลและนางวิไลลักษณ์ได้หนีมาอยู่ด้วยกันอย่างเปิดเผยนี่เอง เท่ากับเป็นการสร้างรอยแค้นเคืองใจคนอื่นๆอีกหลายคน ที่มีความต้องการอยากได้นางงามมาครอบครอง และเมื่อเห็นว่าผิดหวังในตัวนางงาม แล้วก็ทำให้เกิดความแค้นใจอย่างสุดขีด จึงอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้นายธีรพลต้องพบจุดจบเช่นนี้ เรื่องนี้ได้มีบรรดาญาติๆทั้งฝ่ายนายธีรพลและญาติของฝ่ายนางวิไลลักษณ์ต่างก็รู้ดี และเข้าใจว่า เหตุการณ์มีความเป็นมาอย่างไร ถึงขนาดบางคนที่เห็นใจในความรักของคนทั้งสองเพราะว่า ไม่น่าจะต้องมาลงเอยด้วยเหตุนี้เลย ถึงอย่างไรขณะนี้ นางงามก็ตั้งท้องครั้งที่สองกับนายธีรพลแล้วถึงสามเดือน ส่วนมือปืนในขณะนี้ยังไม่มีวี่แวว และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.สันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ